ค่ะกระหม่อมฉันให้นามว่าอนุทินพะยะค่ะ
อนุทิน จะมาประลองฝีมือสมัครเป็นทหารเพราะฉะนั้น ข้าจะขอแนะนำ ให้รู้จักกับ พระหลานหลวงข้าพเจ้า เธอมีนามว่าอุศนีทำความรู้ซะก่อน
ถวายบังคมพะยะค่ะ
อ้าว
อ้าว อุศนี
รู้จัก เหรอ
ไม่นะ
รู้จักหรือเปล่าลูก
มีตัว
รู้จักไหม
ตัวอะไร
ไม่น่าอยู่ในเมืองหลวง
ไม่ไม่รู้
ขอเดชะในเมื่อมาพร้อมหน้าของตัดก็ทำการไม่มือกันได้เลยพระเจ้าค่ะ
มาลองฝีมือเลยอย่ามัวตั้งใจแน่เป็นใหญ่เป็นโตต้องยืนนึงไป
เอางี้แล้วกัน เริ่มการประลองฝีมือเลย
ไปเอาดาบมาให้หน่อย
ขอเดชะให้รวมฉันเป็นตัวยืนแล้ว
มึงตัวยืนเลยทัด
ได้เลยเป็นตัวยืนตามใจท่าน
นี่จะดูฝีมือมึงเมาอย่างนี้จะสู้หลานกูได้ยังไง
โชว์เลยลูก
มึงเอาหลานมาสู้กูเลยมา
ได้เลยมา
โชว์ฝีมือให้เต็มที่ข้าจะเป็นกำลังใจช่วย
ดู การรำฝีมือเพลงดาบทวน
เฮ้ย มึงไปรำกองยาวงานพวกนี้ไป
ดูให้ดีนะ
อะไรของมึงเนี่ย
มึงเป็นไร
กูอยากสู้อ่ะ
กูตัดขาล่างมึง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวชุดแดงไปปะ
ผมจับตามองให้ดีนะพี่ค่ะ
นักเลงแท้ไอ้นี่
มึงมีครูหรือเปล่าวะ
เพราะว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
มานี่เดี๋ยวคอยดูใครฝีมือจะแน่กันเว้ย
เฮ้ สู้เขาให้ได้
หน่วยก้านใช้ได้
ลองลองโอ้โหเป็นไง พ่อเป็นไง โอ้ย